ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกับช่องสวนเกษตรนายชูนะครับผม ครับผมวันนี้ก็มาดู ข้าวมะลิแดงนะครับผมอายุ 14-15 วันนะครับผม งอกมาแล้วก็ได้ฝน กำลังสวยเลยนะครับผม กำลังงามเลยนะครับ ครับผมก็ ข้าวมะลิแดงเนี่ยมันจะเป็น ถ้านับวันนะครับผมมันจะอายุเก็บเกี่ยวมันจะอยู่ที่ประมาณ170ถึง180วันนะครับผม มันจะนานมากเลยนะครับผมก็อันนี้ผมเริ่มหว่านช่วง พฤษภานะครับผม ว่าอันนี้มันต้นเดือนมิถุนาแล้วนะครับผมหว่านช่วง กลางเดือนพฤษภานะครับผมแล้วก็ข้าวก็งอกมา แล้วฝนก็ตกมาพอดีนะครับผม ก็คาดว่าจะได้เก็บเกี่ยวก็นู่น นะครับผมก็มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะครับผมพฤศจิกาธันวานะครับผมประมาณ ต้นเดือนธันวานะครับผม ก็จะได้เก็บเกี่ยวนะครับผมก็ประมาณ6 เดือนนะครับผม6 เดือนก็เดือนหนึ่งมี30 วัน3 5 15นะครับผมก็150 180วันนะครับผมก็ประมาณ170 180วันนะครับผม อายุการเก็บเกี่ยวของเขานะครับผมข้าวมะลิแดงมันจะเป็นข้าวหนักนะครับผมเหมาะสำหรับ ปลูกในที่ลุ่มนะครับผมที่ลุ่มที่น้ำท่วมน้ำขังนะครับผม เห็นพี่เพื่อนหลายคนนะครับผมถามถึง อายุการเก็บเกี่ยวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอายุการเก็บเกี่ยว สีของเปลือกสีของเปลือกเมล็ดนะครับผม สีของเม็ดข้าวนะครับผม เรื่องการตลาดนี้ก็ ไม่ยากเลยนะครับผม เรื่องการตลาดนี้ก็เราก็โพสต์ขายใช้โซเชียลโพสต์ลง Facebook เราก็ได้นะครับ สีเป็นข้าวซ้อมมือสีเป็นข้าวกล้องครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้าวมะลิแดงสีแบบซ้อมมือนะครับผมก็คือจะสีขัด ลงมานิดหนึ่งนะครับผม ก็ยังมีความนุ่มนะครับผมแล้วก็มีวิตามินต่างๆเหลืออยู่นะครับผมไม่เหมือนข้าวกล้องนะครับผม ตัวข้าวกล้องมะลิแดงนี้ผม หมดแล้วนะครับผมไม่ได้สีนะครับทุกคนนะครับผมก็ กดไลค์กดติดตามช่องสวนเกษตรนายชูด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับ